สวัสดีครับวันนี้ ไอ้ต้นนางไหมผมกับต้นชายชลเนี่ยมันโดนไรแดง เมื่อกี้นางไหม จัดการไปแล้วครับ ทีนี้ เลยอยากจะมาถ่ายให้ดู เห็นไหมนะ นี่ครับนี่ครับ นี่ไรแดง มันเกาะอยู่ครับมันมากับ พวกลม ช่วงอากาศแรงๆครับมันจะมีครับ นี่ผมโดนเคยโดนไปแล้วครับเมื่อปีที่แล้ว นี่มันมาอีกแล้วครับ มันมาอีกแล้วเป็นปีที่สอง ชายชล พอดีเหลือบไปเห็นที่นางใหม่มันเป็นก็เลย ลองเดินไปดูอ๋อมันมา มันมาครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีว่าเออเราจะกำจัดมันยังไง กำจัดมันยังไงนะครับ อ่ะผมก็นี่เลยครับ ผมผสมนะอันนี้ผมผสมไปแล้วนะ น้ำเปล่าก็ประมาณขนาดนี้ครับเมื่อกี้ น้ำเปล่าใส่ขวด พอดีหาขวดฟ็อกซี่ไม่เจอก็เลยใส่ขวด น้ำยาล้างจาน ผมใส่ประมาณสองหยดน้ำยาล้างจาน แล้วผมก็ใส่แอลกอฮอล์ ก็กะกะเอาประมาณ ถ้าน้ำประมาณนี้แอลกอฮอล์ก็น่าจะขยับมาประมาณนี้ น้ำ น้ำแอลกอฮอล์ก็น้ำยาล้างจานสองหยดสามหยด ใส่เอาก็ผสมให้เข้ากัน อ่ะมันมีอันนึงครับ ที่ขาดไม่ได้นี่ แปรงแปรงแปรง พอเราฉีดเสร็จเนี่ยเราต้องใช้แปรงเนี่ย คอยปัดมัน มันก็จะติดมา ติดมาแปรงเป็นแปรงขนอ่อนนะที่ใครไม่มีก็น่าจะแปรงสีฟันก็น่าจะใช้ได้ ผมก็ใช้แปรงขนอ่อน นะเดี๋ยวลองไปดูกันว่า ทำยังไงกับมันดี โอเคครับ ครับดีนะมันยังขึ้นน้อยไรแดง ดูเรากำลังแดงๆซะด้วยแทงหลอดขึ้นมา แล้วเอาฟ็อกซี่ฉีดใส่ไปเลย เอา ให้มันวนๆ เห็นไหมเนี่ย เราฉีดใส่มาแล้วนะ ใบก็กำลังจะกลางนะมันก็ดันมาขึ้นของเรา นะ รูปเลยครับโอ้โหมันลงไปข้างล่างเยอะเลย นี่ครับมันออกติดมาอยู่ เห็นไหมครับเห็นไหมครับมันเดินเดินอยู่นะ ไหนแล้วเมื่อกี้ยังโฟกัสอยู่เลยเออเอา เต็มเลยครับดูครับ มีที่แปรงที่ขนแปรงอยู่ ผมก็ไปเอาออกจะเอาออก ฆ่ามันเลยฆ่า มันกลับมาเขี่ยมันไหม ก็ต้องคอยดูมันเรื่อยๆครับมันสองสามวันนะครับ เดี๋ยวก็อย่าให้มันขึ้น มันก็มีเริ่มหนีบ้าง ทำ ปัดกวาดไปทุกๆก้านนะครับ มันค่อนข้างที่จะเยอะ ตามซอกนะครับตามซอก วิ่งออกมา ไปเรื่อยครับกวาดให้หมด แอบอยู่ครับตามโคนตามก้าน เดี๋ยวตามซอกใบนะครับ ชอบเข้าไปอยู่ในเนี้ย เนี่ยลองดูครับ เยอะแยะไปหมด ชอบเข้าไปตามซอก มีเยอะแยะไปหมดครับระหว่างใบจะเกาจะกลางเนี่ยเข้าไปแอบ เสร็จแล้วก็อย่าลืม ฟ็อกซี่ฉีด ตามใต้ใบพวกนี้ พวกไรมันชอบไปอยู่ใต้ใบเราลองดูผมฉีดไว้ครับ กันมันขึ้น เสร็จแล้วก็เรียบร้อย โอเค